อากาม
เดี๋ยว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 มือหาถ้วยมาลองแบ่งก่อนมีดี
นี่ไง อยู่นี่
ไหนโอ้เตรียมพร้อม
กามเลยลูก
กำ
พวกนี้รวย
จ้าเฮงจ้าเฮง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  เหลือขนาดอัตราเขาเรียกว่ามหาเฮง
ไม่กำ
กำกำ
อันเนี้ย
กำอย่างนี้ลูก
ต่อคิวลูกต้องต่อคิวต้องต่อคิว
ใช่
แค่นี้จริง
อันนี้อันอันนั้นหยิบ
สาม
ไม่ได้กำ
กำลูกกำ เดี๋ยวให้มันหยิบจนกว่ามันจะพอใจแหละ
มีดีอย่า
เอาหยิบ
แต่มิดี้อย่าเพิ่งมิดี้อย่าเพิ่งลูก
พึ่ง
หยิบกี่ทีอะ
ต้องต่อคิวสิลูกมันต้องต่อคิว
ไม่แล้วแต่จะพอใจ แล้วแต่มันจะอยู่
ใครมาก่อนได้หยิบก่อนนะลูกดึงเสื้อดีๆสิ
หล่นไหมนะหล่นไหมนะดูดิ
หล่นเก็บคืนด้วย
หล่นเก็บขึ้นได้นะเดี๋ยวเคลื่อน
ไม่ใส่ไม่ได้จะอันนี้นี่ ยีเก็บมาดี
ไหน
เอาหรือว่าเราจะนับแต่ที่อยู่ในถ้วย
หลายเม็ดเลย
เอาที่อยู่ในถ้วย
เอาอยู่ในถ้วยก่อน
หนูลูกมันหลายเม็ดแต่มาม่านับไม่ถ้วนตาไม่ดี
เออพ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 อแล้วพอแล้วพอแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
พวกมือจะแดงแล้วเลยอ่ะต่อไปมีดีมีดีบ้างพี่กายเอาถ้วยมาให้มีดีบ้างสิ
มาเอาถ้วยไปมาให้ไม่ดี
ใส่ไปเลย
กำหนึ่งกำลูกเยอะจังวะ
โอเคพอแล้ว
พอแล้ว
พอแล้วสลัดสลัดสลัด
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
พอแล้วมีดีพอแล้วลูก
พอแล้วลูก
ที่น้องทำหลายอันแต่ไม่ใช่อะไรหรอก
พอแล้วลูก
พอแล้ว
กี่ทีลูกเอาไปให้เด็ก
เท่าไหร่แล้ว
สี่สิบแล้ว
เออจะได้ช่วยจำ
โดนเมื่อกี้มันมองไม่เออมันมันติดมันด้วย
อุ้ยหนูดูดูเชี่ยวชาญดีนะอันนี้น่ะ หนูเคยเติมเหรอหนูเคยตักเหรอ สับด้วยต้องสับก่อน
สามสิบ อี กูจะ เหี้ย
มันต้องสับก่อนนะ มันไม่ละเอียดนะเข้ายากนะ เดี๋ยวจาม
สามสิบแล้ว
คืนนี้จะนับจบ
นี่อันนั้นอีกวงหนึ่ง วันวันไม่ต้องช่วยลูก อย่านับดังเดี๋ยวอีการ์ดหลง หมดแล้วค่ะ เปิดก่อน เปิดก่อนไหม
ได้ไหม
เพราะมันเยอะขนาดนั้นเลย
อ้าว ขนาดนี้เม็ดอย่างนี้ถึงร้อยนะจ๊ะ
อ่ะ นี่เม็ดหนึ่งหล่นอยู่นี่ มึงโกงเลขนะ มึงโกงนะนี่ แก้แล้ว แก้แล้วนะ แก้แล้ว แก้แล้ว
โอ้โหกูนับกูตาลายอะตอนเนี้ย
เคยให้ มีดีกับมีอาจับตอนประมาณสามเดือนแต่ตอนนั้นพี่พาเป็นคนจับบูไม่ได้ให้จับบูซื้อหมดเลยมีมีอามันยังเล็กมากเขาให้จับตอนตอนรู้เรื่องแล้วเข้าใจไหม
หัวโขก
อะไรอะเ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 อะ ไม่เป็นอะไรหรอกเสียงอะไรนะเมื่อกี้ไม่เห็นมีเสียงอะไรเลย
โอ้ดังกว่านั้นเลย No. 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 เป็นไปทั่ว โอเค ตอนนี้ก็เวลาประมาณบ่ายสามกว่าๆแล้ว เราก็ตื่นมาแต่งหน้าแต่งตัวรอลุ้นหวยกันจ้ะว่าเลขของลูกๆนี้ทั้งสองเนี่ย จะเข้าหรือเปล่า ตื่นเต้นเนาะ ให้เด็กกำข้าวสารจะเข้าไหมนะ ขอให้เข้าเถอะ ถูกหวยนะ ไปทำนมเลย มาแล้วค่ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
แล้วมารุ้นกันจ้ะ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่หนึ่งและ
ฉันจะรวยเพราะลูกเพราะหลานนี่แหละ
ค่ะสำหรับหลักหน่วยนะคะได้แก่รองศาสตราจารย์ดรพรเพ็ญไตรพงศ์ค่ะอาจารย์ประจำหลักสูตรนิติศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยสวนดุสิตค่ะและหลักสิบนะคะ
เขาลำใหญ่อยู่เด้อ
นายวิทูลตันติคุณค่ะเป็นผู้แทนภาคประชาชนนะคะ
ออกเถอะ
จำกัดค่ะ พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้ายสองตัว
เปิด
เลขท้ายสองตัวงวดวันที่หนึ่งกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก เก้าแปด เก้าแปด
โอ้
ฟังอีกครั้งค่ะ
ย
รางวัลเลขท้ายสองตัว งวดวันที่หนึ่งกันยายน
เก้าแปด
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสามเลขที่ออก
ในเลขน้องอ้วนนะ
เก้าแปด ค่ะ ขณะนี้พร้อมที่จะแสดงหมายเลขแล้วค่ะ
รางวัลที่หนึ่งมาแล้ว
รางวัล งวดวันที่หนึ่งกันยายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก
อะไรวะน่ะ
เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด เก้าเก้าเก้า เก้าเก้าเจ็ด รางวัลที่หนึ่ง งวดวันที่หนึ่งกันยายน
อีดา
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เลขที่ออก
หวยหรือหี
เก้าเก้าเก้า
อ้าว
เก้าเก้าเจ็ด
อีหือ
เก้าเก้า เก้าเก้าหก
หวยแด
เก้าเก้าเก้า
ก
เก้าเก้าหก และเก้าเก้าเก้า เก้าเก้าแปดเก้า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 แปด
มึงไม่ก้าวหมดทั้งหกตัวเลยแล้ว สรุปนะคะ โดนหวยแดกกันทั่วหน้าจ้า หลายบาทอยู่เด้งวันนี้ เครียดว่าหน้าลบหมดเลยเนี่ย ไม่โอเคแล้วไปต้มมาม่าแดกกัน ไปแล้วจ้ะ ไป
เฮงจ้าเฮง
ท่าอะไรเนี่ย
จ้าเฮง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  เฮงจ้าเฮงจ้าเฮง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  เฮงเฮงเฮงเคยเห็นกันบ้างหรือเปล่าเซ็งเซ็งเซ็งฉันเซ็งเธอรู้หรือเปล่าเบื่อเซ็งก็